สวัสดีค่ะ ABCD Family ค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันพิเศษมาก ๆ เลย เพราะว่าเป็นวันตรุษจีนค่ะซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะทุกๆคน เรากำลังจะไปรับน้องไทก้ากัน ไทก้าขึ้นเครื่องเป็นครั้งแรกเนาะ ไม่รู้ว่าสถานการณ์บนเครื่องบินจะเป็นยังไงบ้าง จะร้องไห้หรือเปล่า จะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยต้องรอสัมภาษณ์แม่นิวกันนะคะ วันนี้ก็จะมีแม่นิวนะ แล้วก็มีพี่เพชรจ้า น้องไทก้าป๊าป๊ามาม่าแล้วก็น้องจูเนียร์ แล้วก็เพื่อนๆที่จะมาจากกรุงเทพนะคะ ก็จะมา ตรุษจีนด้วยกันที่เชียงใหม่เจ้า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเชียงใหม่ก็อากาศก็โอเคเลยนะคุณหมอกำลังจะไปรับหลานนะคะ คุณป้าเราไปรับหลานนี่ แล้วก็เอา car seat ใส่มาแล้วนะคะ วันนี้ ต้องขอขอบคุณนะคะ car seat นะคะจาก Baby Kids Retail มากนะคะ อันนี้เนี่ยดีมากเลยเพราะว่ามันสามารถหมุนปรับได้รอบด้านเลยนะคะ เราก็ได้รับคำแนะนำมาจากน้องนิวเคลียร์เนี่ยแหละค่ะเพราะนิวเคลียร์เนี่ยใช้ให้ไทก้า แล้วก็เลยแนะนำต่อมาให้คุณแม่นะคะ คุณแม่เนี่ยก็จะเลยสั่งมาให้น้องดิสนีย์แต่ว่าดิสนีย์ในอีก2 เดือนจะออกใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็เลยให้หลานไทก้าใช้ไปก่อนนะคะ ตัวนี้เองนะคะ มันดีมากนี่ เท่เลย แม่เองก็ยังใส่ไม่เป็นจ้าไม่รู้ใส่ไง ต้องเรียนรู้จากน้องนิว ว่าเอาลูกใส่ยังไง โอเค เดี๋ยวเราไปสนามบินกันไปรับหลาน แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้ ไทก้ามาหาป้าอุ้มแล้วเหรอคะ
ไม่ร้องเลย
ไม่ร้องเลยเหรอเก่งจุง
แต่ว่ามันดึงไว้ละไอ้มันถอดไว้ละ
<laughs> พ่อคะ
อ่ะหนึ่งสองสาม จุ้ม
อาเก่ง
จ้าเอ๋เอาถอดหมวกก่อน
โอ้เก่งจังเลยไม่ร้องด้วย เป็นไงคะขึ้นเครื่องไทก้าผ่านไหม
ผ่านค่ะ
ผ่าน
ไปต่างประเทศได้แล้วค่ะ
ไม่ร้องเลยเหรอะค่ะ
ไม่ร้องเลย
เก่งจัง
ญาติ
เก่งจังเลย เพราะว่ามีกรุ๊ปกรุ๊ปด้วยใช่ไหม
กูช่วยชีวิต
ให้ดูดเอาไว้เหรอคะ ไทก้า first trip ค่ะ มาเชียงใหม่ครั้งแรกนะคะ อยากไปไหนมั่งคะไทก้าเที่ยวไหนมั่งคะอ๋อโอ้ย
โอ้
เออ
ให้ลูกดูดกรุ๊ปตั้งแต่แบบแรกๆเลยนะ เอ
อ่า
อ
<laughs> ทำไมเพราะบางคนไม่ติดกรุ๊ปเหรอ
ใช่มันไม่มันแบบมาฝึกตอนหลังแล้วมันยากอ่ะแต่บางคนก็บอกอย่าดูดเลยไม่ดีเดี๋ยวฟันเหยินแต่ฉันก็ดูดตั้งแต่เด็กนะก็ไม่เหยินเด็กฝรั่งอ่ะ
เออ ไม่เยอะ อ่า
ไปอ่านมาว่าโรงพยาบาลเขาให้ดูดตั้งแต่แบบแรกกับตอนคลอดออกมาแรก
ดูดนิ้วมันดันออกเหมือนฉันไง
เหมือนเธออ่ะ
เออ ฉันน่ะฟันเหยินเพราะว่าฉันดูดนิ้ว ดูดนิ้วโป้งโป้งมือ
จิตวิทยาเด็กคือช่วงเนี้ยเขาจะแบบความสุขเขาอยู่ที่ลิ้นที่ปาก
อ๋อ
ถ้าเขาได้ดูดแล้วเขาจะสบายใจ รู้สึกปลอดภัยสบายใจ
เขาก็ติดไปให้ติดไปเลยจะได้ไม่ต้องแหกปากร้อง
ช่วยชีวิตได้เยอะ
รู้สึกดีเหรอครับ ที่ได้ดูดกรุ๊บกรุ๊บเหรอครับเหรอ ดูดเข้าไปให้มันติดปากนะคะ
คืนนี้ก็เสียเดี๋ยววันนี้
ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านอาหารกันแล้วนะค
นะ double อีก วันนี้แม่งมาแทง
เอ๊น้องนิวทำอะไรอาจารย์เอ
เสียอีกไม่ทำไงวะ
โอ้เป็นคุณแม่มันต้องเป็นอย่างนี้นะคะ ต้องจัดระเบียบ
เข้าไปจัดระเบียบแล้วค่อยออกมา
สบายเลย
เขาก็อย่างนี้กันหมดเลย
ได้ดิป้ามันได้จาก
สามารถให้นมลูกได้ทุกที่ การให้นมจากเต้ามันก็ดีเหมือนกันนะ
ใช่ไม่ต้องพกขวดไม่ต้องพก
แต่ผมก็ได้กำไรจากเขา
ปั๊มอะไรใดๆแล้ว
พกผ้าอย่างเดียว โห ดู ดูดนิ้วจบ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 เลยเหรอครับ ดูดนิ้วจบจบเลยเหรอครับ โอ้โห นี่ใครครับเนี่ย โอ้โห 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 อร่อยอะไรขนาดนั้นนะลูก Bye bye หน่อยเร็ว bye bye หน่อย หมดไปแล้ว1วันกับไทก้านะครับผมซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ ไปกินนมนอนแล้วนะครับ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะถือว่าเป็น Special Day วันหนึ่งเลย เพราะว่าเรารวมครอบครัวของหรรษาและครอบครัวหรรษาของเรานะคะไทก้า จูเนียร์ป้าป้ามามาพี่เพชรจ้า น้องการ์ตูน แล้วก็พี่บอลนะคะ มารวมกันถ่ายรูปครอบครัวนะคะ แล้วก็จะถ่ายรูปน้องดิสนีย์ในท้องด้วย ตอนนี้ดิสนีย์เนี่ยก็ประมาณ 7 เดือนแล้วค่ะ อีก 2 เดือนก็จะได้เห็นหน้ากันแล้ว เดี๋ยววันนี้มาดูเบื้องหลังการถ่ายแบบแฟชั่นกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ นี่ ไงล่ะ วิญญาณนางแบบก็ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวดูรูปกับป๊าป๊าสิ โอ้ยน่ารักดูสิ น่ารัก น่ารักจังเลยค่ะ เดี๋ยวไว้รอติดตามภาพเต็มๆได้นะคะ เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ไทก้ามาเที่ยวเชียงใหม่มาหาป้าอุ้มครับวันนี้ไทก้าต้องกลับกรุงเทพแล้ว กลับไปอยู่ที่บ้านแล้วนะคะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามไทก้าด้วยนะคะไว้ติดตามกันใหม่ในรายการ ABCD Family นะคะ กด Subscribe กันด้วยนะคะทุกคน ไทก้าไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย ไทก้าบ๊ายบาย